เอา
จะให้อาหาร
เอามายืนตรงนี้ตรงนี้นี่ลูก
อ่ะยืนดีๆยืนดีๆ
ไปใกล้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 ๆ แล้วจะเดินไปไหนนะคะ
จะให้ทุกตัว
จับได้นะคะ คุณผู้ชายคุณผู้หญิงแนะนำเลยค่ะ
จับได้ลูกจับหน้ามันได้
จับได้นะคุณผู้ชายแอบไปจิกแครอทมาสักอันหนึ่งก็ได้ค่ะเป็นตัวล่อ
มาทางนี้ลูกเดินมาหาแม่นี่
มือหนึ่งถือแครอทอีกมือหนึ่งจับเขาค่ะใช่เก่งมาก <laughs> เราให้ช้าเฉยๆลูกเราให้ช้า พี่เขาพ่นใส่เพื่อนเขาค่ะ ใช่เขาไม่ได้มีเจตนาจะพ่นเรานะคะ
ยิ้วไปให้ไป
กันเพื่อนไม่อยากให้เข้า
ใช่ค่ะเพื่อไม่ให้กินเพราะว่ามันมีทั้งตัวใหม่และตัวเก่าค่ะคุณผู้ชาย มันเลยมีการแย่งกัน
อะไร
<laughs> ตัวใหม่ค่ะพวกขนเตียนๆเนี่ยตัวใหม่เลย
มาใหม่
อืมเอาไปเดี๋ยวป้าถ่ายให้ เดี๋ยวมัน
เราดันไปโดนใช่ค่ะ
อืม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 มันยางนะ
ขอโทษแทนพี่เอาปากกาด้วยนะลูก ลองจับดูลองจับดู
ให้ยังให้ยัง
นุ่มมากขนนุ่มมากเหมือนตุ๊กตาเลย นุ่มไหมนุ่มไหม นู่นนู่นไปจับเจ้าเบานี่นู่นเบานี่ยื่นคอออกมาอ้าวเลยยื่นคอไปแล้ว
จับหัวมันลูกจับหัวมัน
นี่
ใช
จับด้วย
่
<laughs>
ดอเป็นไงพี่บอกแล้ว อย่าลืมล้างมือนะคะมามา
เอาไปให้พี่เขาลูก
ตัวเล็กมาล้างมือก่อนตัวเล็กมาล้างมือก่อนมาล้างมือ
เฮ้ เหรอ
มาล้างมือก่อน
เฮ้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 
ล้างมือก่อนนะคะ กันเอาไว้ค่ะเผื่อยัดอะไรเข้าปาก มาล้าง